ดีกว่าพูดมากเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์แล้วถึงเวลา
เออถูก
ส่งต่อให้ตีกีดีกว่าตีอะไรวะ
ตีไม่มา
ส่งต่อให้กี
แบงค์อีกแล้วนะ เพลงนี้ร้องได้ทุกคนนะฮะ เลือกมา ให้ทุกคนช่วยร้องกันนะฮะ โยกได้โยกได้
ก็มันไม่อยากรู้ ก็มันไม่อยากรอ ไม่มีเวลา ที่จะคิด ที่จะสนใจ แต่พอได้เจอเธอ ก็ดูชีวิตมันก็เปลี่ยนไปฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ ไม่ชอบเลย เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ไม่ได้เลย ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ อีกรอบหนึ่งเมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ ชีวิตต้องมาเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ เธอมองมาที่ฉัน มองด้วยสายตามองมาที่หัวใจเธอทำให้ฝันกลายเป็นจริงและจะไม่มีวันให้ใครมาแทนที่เธอ เพราะเธอคือคำตอบ ตอบคำถามที่ค้างในใจ ให้ฉันได้เจอรักเธอ ได้พบเธอแล้วเข้าใจ จากวันนี้ไม่ขออะไร จะขอรักจะขอรักจะขอรักรักเธอจะเพราะเธอคือคำตอบ ตอบคำถามที่ค้างในใจ ให้ฉันนั้นได้รู้ว่าความรักที่จริงแท้เป็นแบบนี้เธอแล้วเข้าใจ จากวันนี้ไม่ขออะไร จะอยู่ตรงนี้เพื่อมีเธอ คำตอบในใจของฉัน คือ เธอ
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้งบพัฒนาร้านต่อไปแล้วนะฮะ เลือกเพลงนี้มานะฮะกะให้ทุกๆคนเลยจริงๆนะทำไมต้อง หลายๆคนนะฮะ ก็อีกเพลงหนึ่งนะฮะเป็นเพลงที่ กี๋เข้าไปเขียนไว้ ในเว็บไซต์นะฮะก็คืออยากจะบอกทุกๆคนว่า ทุกคนคือ สุดยอดนะฮะที่ ยังเชียร์และเป็นกำลังใจตลอดมานะครับไม่ว่าซีซั่นจะจบไปแล้วนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ แถมยังเป็นลูกค้าชั้นดีของลั้นลาเสมอมาด้วยขอบคุณอีกรอบครับ และหวังว่าจะเป็นลูกค้าชั้นดีตลอดไปนะฮะ เพราะร้านเราคงไม่ปิดไปง่ายๆนะฮะ สามเดือนไตรมาสแรกนี่ ยอดขายทะลุนะ ทะลุจริงๆนะ ทะลุเพดานเลย เขาโทรมาบอกว่าโอ้โหเนี่ยร้านเราขายดีมากเลยนะ ไตรมาสแรกนี่รับรองว่าอีกหน่อยคงไปได้สวยนะฮะ เชื่ออย่างนั้นนะฮะอะไรนะฮะ ฮะ ก็คงจะไปอีกไปอีกที่หนึ่ง